The Voice All Stars ในรอบ Blind Auditions สัปดาห์ที่ สี่ กับการกลับมาของผู้เข้าแข่งขันที่ทำให้โค้ชตื่นเต้นที่สุด
I'm begging, begging you to put your loving hands out, baby. I'm begging, begging you to put your loving
ตัวท็อปทีมผม
darling.
Don't need money, don't need a thing. Don't need no credit card to ride this train. It's strong and it's sudden, can be cruel sometimes, but it might just save your life. That's the power of love.
จุติจุดตังมรณังละกจุติแม่รักกันปานใดแต่ผลสุดท้ายกลายเป็นอัฐิเวลาจะหากเราจากการลับโลกก็ต้องแต่ความดีนั้นยังคงอยู่แม่เลือนลางโดนหลักในพระทรงระทมตอนตมตกรมใจอาวรณ์ความจิตคิดหายังลาเธออาทรให้รักสว่างสวัยเป็นดังอาทร ให้รักเป็นความอบอุ่นยามเย็นหนาวเป็นดังอาภรณ์
มาโชว์เหรอ ต้องรีบหันมาดูเลยอะว่าแบบเดี๋ยวฉันไม่ได้ดู
เพลงเดียวเหรอครับอยากจะได้สัก สามสี่ เพลง
อ่ะมีใครอยากคุยอะไรเป็นพิเศษไหมครับ โค้ชกูว่าแล้ว
No อยากเจอเขา
ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด